สวัสดีครับ คุณยาวตลาดไทครับ กลับมารายงานตัว <laughs> อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พอดีผ่านมา ดูสวนนะครับ มาตรวจสวน ดูความเรียบร้อย ความปกติหรือไม่ปกติของกล้วยของสวนตัวเองนะครับ แปลงที่เคยถ่ายวิดีโอไปให้ดูแล้วรอบนึง แปลงนี้ก็ 4,000 กว่าต้นนะครับ อายุ ก่อนหน้านี้ที่มาถ่ายก็ประมาณ 25 วัน มาดูอัตรารอดตายนะครับ ตอนนี้ได้ 1 เดือนครึ่งแล้วนะครับ 1 เดือนครึ่งแล้ว ผ่านการใส่ปุ๋ยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งหนึ่งปุ๋ยที่ใส่ก็จะเป็น ยูเรียนะครับ 4600 สภาพตอนนี้ก็อย่างที่เห็นครับ งามทั้งหญ้าทั้งกล้วยนะครับ งามทั้งหญ้าทั้งกล้วย ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ แล้วก็น้ำในร่องเราค่อนข้างน้อยนะครับ น้ำดูนะครับ ระดับน้ำ พร่องไปเยอะนะครับ ก็เลยยังไม่ตัดหญ้านะครับ หญ้าเรายังไม่ตัด ไว้ให้คลุมดินไปก่อนนะครับ คลุมดินช่วยรักษาความชื้นในดินไปก่อนนะครับ อาจจะมีแย่งอาหารกล้วยบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าไม่กระทบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดินค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ดูจากความสมบูรณ์ของกล้วยละโตได้ดีทีเดียว นะครับ ค่อนข้างโตได้ดีทีเดียว อัตรารอดเกือบ 100% เลยครับ แปลงนี้ ดูครับ สวยงาม อายุเดือนครึ่งนะครับ ย้ำว่าอายุแค่เดือนครึ่งนะครับ ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนะครับ งามนะครับ ทั้งหญ้าทั้งกล้วยเลย เนี่ยครับ ของเราปลูกเป็นร่อง3แถวนะครับ ปลูก3แถวบนร่องนะครับ ร่องก็เป็นลักษณะร่องหลังเต่า หลังร่องก็จะกว้างประมาณ 5 เมตรนะครับ หลังร่องประมาณ 5 เมตร ร่องน้ำก็จะกว้างประมาณ 2 เมตรนะครับ ความลึกก็แล้วแต่เลย ต้องการลึกแค่ไหนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ มีปัญหาเรื่องดินค่อนข้างเปรี้ยวหน่อยนะครับ ดินเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวนะครับ ถามว่าสามารถปลูกพืชได้ไหม ปลูกแล้วจะงามไหมนะครับ กล้วยครับสามารถปลูกได้นะครับ แต่ว่า หลังจากนี้นะครับ จะมีการ แก้ปัญหาเรื่องของดินเปรี้ยวนะครับ ดินเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวก็คือ เราจะทำการเอา ปุ๋ยคอกนะครับ ขี้หมูขี้วัวขี้ไก่นะครับ เอาลงน้ำเลย เป็นขี้หมูขี้วัวขี้ไก่นะครับ จะแห้งหรือจะสดก็ได้นะครับ เราจะมาเทดำลงน้ำนะครับ เพื่อช่วยปรับสภาพน้ำ นะครับ ทำให้น้ำที่เราเอามาใช้เนี่ยครับ ก็คือเหมือนเป็นน้ำปุ๋ยนั่นเองนะครับ เราจะใช้วิธีนั้นนะครับ พืชก็จะค่อนข้างสมบูรณ์แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ลงนะครับยังเป็นน้ำยังค่อนข้างเปรี้ยวอยู่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ในเขต พื้นที่ดินมีปัญหา นะครับแต่ก็ยังปลูกได้แต่พื้นที่ที่ปลูกไม่ได้เลยนะครับสภาพดินที่เป็นค่อนข้างเป็นดินเค็มนะครับดินเค็มดินที่ใช้น้ำกร่อยรด ดินที่ใช้น้ำประปาไอ้น้ำบาดาลสิครับน้ำบาดาลที่เป็นน้ำกร่อย รดต้นกล้วยและกล้วยไม่ชอบนะครับจะไม่โตไม่งามอาจจะมีผลทำให้ตายได้เลยนะครับ แต่ดินเปรี้ยวสามารถปลูกได้นะครับ ปรับปรุงดินเอา เนี่ยครับอย่างที่เห็น ค่อนข้างสวยนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับแปลงนี้ เดี๋ยวรอบหน้าทำการตัดหญ้านะครับทีนี้ก็จะเห็นแต่กล้วยแล้วครับก็จะเป็นทิวงามเลยนะครับทีนี้ ตอนนี้นะครับอย่างที่เห็น เนี่ยครับหลายๆคนชอบถามนะครับว่าใบกล้วยเป็นอะไรนะครับ ลักษณะก็คือ ให้ดูลักษณะนะครับเนี่ยจะเกิดกับใบใหม่ยอดใหม่นะครับ จะให้ดูชัดๆเห็นไหมฮะ อาการนี้ก็คือเกิดกับ กล้วยที่ หนึ่งเลยเนี่ย เกิดจากแดดนะครับ แดดแรงจะทำให้ยอดอ่อนใบอ่อน จะเป็นรอยไหม้นะครับเกิดจากแดด เนี่ยครับ แดดเลียนะครับ แนวทางแก้นะครับก็คือใช้วิธี ลดน้ำนะครับอย่าให้ขาดพยายามอย่าให้ขาดน้ำ แต่ถามว่ามีผลเสียอะไรมากไหมนะครับผลเสียก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ถ้ากล้วยขาดน้ำนะครับใบเขาจะไม่ค่อยคลี่ ยอดเขาจะม้วนอยู่นะครับ ยอดใหม่จะเจริญช้าไม่ค่อยคลี่นะครับ ที่นี่ก็คือจะมีปัญหาตอนนี้เพราะว่าระดับน้ำเราน้อยนะครับ การลดน้ำ ตอนนี้ 2-3 วัน 2-3 วันมาลดทีนะครับไม่ได้ลดบ่อยเหมือนช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกๆเราลดทุกวันนะครับวันละรอบวันละครั้ง นะครับ ก็ประมาณนี้วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเล่าสู่กันฟัง พามาตรวจแปลงนะครับดูความ ผิดปกติของในแปลงนะครับว่าเป็นยังไงรดน้ำถึงไหม กล้วยแสดงอาการผิดปกติอย่างไรหรือเปล่าใบเหลืองไหม มีหนอนกอไหมอย่างเงี้ยครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับอาการเมื่อสักครู่พอใบเขาคลี่ออก ก็จะเป็นรอยด่างรอยไหม้ใบขาดแบบนี้แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรครับไม่ได้มีผลเสียอะไรมากเดี๋ยวยอดใหม่เขาแทงขึ้นมา ยอดใหม่แทงขึ้นมาก็ปกตินะครับเนี่ยสังเกตจะเป็นแทบทุกต้นเลยสำหรับหน้าร้อนนะครับ ช่วงที่ร้อนหรือช่วงที่เราให้น้ำไม่เพียงพอนะครับใบเขาจะไม่คลี่เนี่ยครับจริงๆแล้วใบเนี้ย กำหนดเขาก็คือต้องคลี่ตั้งแต่เช้าละ สังเกตใบจะยังม้วนอยู่เลยเนี่ยครับ การเจริญเติบโตก็จะช้าลงนิดนึงนะครับ แล้วก็อาการนะครับอาการหนอนกอเป็นยังไงนะครับหลายๆคนถาม ถ้าแปลงนี้ไม่มีให้ดู แต่จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอาการหนอนกอลักษณะเป็นแบบนี้เดี๋ยวนะ สมมุตินะครับเนี่ยสมมติทั้งต้นเนี่ยเจริญมาดีนะครับอันนี้เรียกว่าใบข้างใบล่างนะครับอาการของหนอนกอคือยอดหายยอดเนี้ยจะหายจะเน่าไปเลยนะครับใบข้างๆยังเหลืออยู่ครบนะครับใบข้างเหลืออยู่ครบ ยอดหายนั่นคืออาการหนอนกอนะครับ หนอนกอจะแสดงอาการแบบนั้นนะครับ นี่กล้วยให้น้ำไม่ถึงนะครับสังเกตยังไงนะครับให้น้ำไม่ถึง อย่างแรกเลยก็คือระดับน้ำเราแห้งแหละถูกละที่ให้น้ำไม่ถึงสองนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าให้น้ำไม่ถึงใบเนี่ยใบไม่คลี่ ทำไมถึงว่าไม่คลี่นะครับสังเกตนะครับสังเกตตรงนี้นะ เกตตรงนี้นะครับเนี่ย อันนี้ ตรงนี้คือใบใหม่นะครับเนี่ย ใบใหม่เขาจะแทงขึ้นมานะครับใบใหม่จะแทงขึ้นมา แต่นะครับใบจะแทงขึ้นมาก็ต่อเมื่อใบบนเนี่ยครับ ใบที่ออกมาก่อนเนี่ยคลี่บานหมดแล้วนะครับใบใหม่ถึงจะแทงขึ้นตอนนี้ใบใหม่แทงมาแล้ว แต่ใบบนนะครับใบที่ออกก่อนเนี่ยยังไม่บานยังไม่คลี่ออกเลยนะครับนี่คืออาการของขาดน้ำนะครับใบนี้จะต้องคลี่แล้วนะครับถ้าตามปกติแล้วใบนี้ต้องคลี่ตั้งแต่เมื่อเช้าละ ใบเนี้ย ถึงจะแทงมาเป็นใบที่ยังไม่คลี่นะครับ ชัดๆนะฮะ ไม่แน่ใจมองเห็นปะครับนี่คือยอดใหม่เขานะครับยังอยู่ข้างในอยู่เลย โอเคนะครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ประมาณนี้ เกษตรกรสนใจปลูกนะครับปลูกเชิงการค้าปลูกน้อยปลูกมากนะครับโทรปรึกษาได้ฟรีนะครับที่เบอร์ 092 0925488631 นะครับ คุณยาวตลาดไท 0925488631 นะครับคุณยาวตลาดไท หรือจะไลน์มาได้นะครับไลน์ที่เบอร์ 062 115 1426 นะครับเบอร์ไลน์ 0621151426 เข้าศึกษาเข้าอ่านดูนะครับที่หน้าเว็บไซต์เรา www.กล้วยหอมทองปทุม .com นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับกล้วยหอมทองปทุม .com สนใจปลูกนะครับจะปลูกมากปลูกน้อยนะครับปลูกน้อยเรามีชุดทดลองปลูก10หน่อขึ้นไปก็ขายนะครับ10หน่อขึ้นไปก็ขายนะครับใครอยากปลูกทดลองดิน หรือปลูกไว้กินเองนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ หลังจากซื้อไปแล้วนะครับให้คำปรึกษา ตลอดอายุการเก็บเกี่ยวนะครับตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวเลยปรึกษาได้ตลอด นะครับปรึกษาฟรีตลอด โอเคนะครับ วันนี้ไม่รบกวนเวลาท่านผู้ชมละ สาระไม่มากเท่าไหร่วันนี้ให้มาดูความงามของกล้วยเฉยๆ กล้วยผมเดือนครึ่งต้นขนาดนี้ กล้วยของท่านผู้ชมปลูกได้เดือนครึ่งต้นขนาดไหนนะฮะ ฝากกดไลค์นะครับฝากกดไลค์ ไม่แชร์ไม่ว่านะครับช่วยกดไลค์หน่อยละกันเป็นกำลังใจนะครับคงไม่เสียหลายเนาะจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ดู โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ